สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
หลังจากที่ไปเดินทัวร์กันจนทั่วตลาดเก้าห้องณจังหวัดสุพรรณบุรีกันไปแล้ว กลับมาในช่วงนี้พิธีกรทั้งสองของเรา น้องกุ๊กไก่และนายนาว จะพาเราไปรู้จักกับเจ้าวัตถุดิบประจำท้องถิ่น ซึ่งที่นี่เขามีการจัดการและการอนุรักษ์เอาไว้ได้อย่างครบวงจรแม่เกริ่นมาขนาดนี้อยากรู้กันแล้วล่ะสิว่าจะเป็นอะไร เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้เราไปพบกับทั้งสองคนกันเลย
จะเป็นเทพธิดา จำแรงแปลงร่างลงมา ล่อหลอกวิญญาณ
กลับมากันต่อนะคะกับรายการท้าชนก้นครัวค่ะ หลังจากที่คุณผู้ชมนะคะ ได้ไปดูแบบว่ารอบๆของตลาดกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
นี่ไง
ทำไม
ยืนแอคท่าอยู่ไม่ทักด้วย <laughs> อะไร
โอ้คือเหมือนจะหล่อนะคุณ
เหมือนจะหล่อนะ
เหมือนจะหล่อแต่แบบไม่ดูดีกว่า
ไม่ดูดีกว่าใช่ไหม
ใช่เออ
อ่ะเมื่อกี้นี้เข้าไปดูตลาดมาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาที่ศาลเจ้าแห่งสุดท้าย ก่อนที่เราจะไปรู้กันค่ะว่าวัตถุดิบของวันนี้คืออะไรด้วย
ศาลเจ้านี้นะฮะเป็นศาลเจ้าที่คนที่นี่เนี่ยเข้ามาสักการะบูชากันเยอะแยะมากมายนะครับเป็นศาลเจ้าที่ดีมาก
ค่ะ ทำไมอะคะ
นี่เลยฮะศาลเจ้าพ่อทุ่งแคเป็นไง
ก็ ธรรมดา
ก็แคไง เป็นศาลเจ้าพ่อชื่อทุ่งแล้วก็แคด้วยอย่างนี้นะ
เจ้าพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีนี่ก็จะเอาโอ้ยแม่อ่ะถ้างั้นตอนนี้
อ้าวเหรอขอโทษครับ ขอโทษ ทุ่งแคไง
เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า เข้าไปสักการะกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกมาบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าวัตถุดิบของวันนี้เนี่ยคืออะไร
ใช่แต่ตอนนี้เนี่ยขอเข้าไปขอหวยก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วฮะเอาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ได้ไปสักการะเฉยๆจะมาขอหวยอะไรต้องถู
ไปฮะ ต้องถั่ว
ด้วย
สวยจริงนะน้องสาวผิวขาวเหมือนกับผลแตงร่ม
เอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เรานะคะสักการะบูชานะคะศาลเจ้าพ่อทุ่งแคไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ได้แล้วล่ะที่เราต้องมาบอกนะคะ ว่าวัตถุดิบในวันนี้คืออะไร
แน่นอนนะครับวัตถุดิบในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับอำเภอนี้เลย
ใช่แล้ว
นะครับเป็นชื่ออำเภอนี้เลยด้วยซ้ำ
อุ้ยตายแล้วอ่ะคุณพูดซะอย่างเงี้ยเขารู้กันหมดแล้วนะวัตถุดิบของเรามันคือบางปลาม้าเรายังไม่ทันบอกเขาเลยนะว่ามันคือบางปลาม้าคุณไปบอกแบบนี้เขาก็รู้เลยว่ามันคือบางปลาม้าแล้วแบบนี้เนี่ยเขาจะฮะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงคือเนี่ยยังไม่ได้บอกเลย
อะไรเหรอ
ยังไม่ได้ชื่อพูดบางปะมาสักคำเลยเนี่ยพูดมาห้าคำแล้ว
จริงเหรอเฮ้ยคุณพระเราหลุดไปเหรอ
อะไรนะคุณแพะ
คุณพระ
คุณพระ
เฮ้ยเราหลุดไปเหรอเราไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะว่าเราพูดไปว่าเป็นบางปลาม้า
โอ้โหมีปลาอยู่บางประเภทเนี่ยแหละ
อ่าอ่า
อยู่รวมกัน
อ่าอ่า
แล้วก็มีม้า
อ่าอ่า
มากินปลา
โอ้
นี่แหละจนกลายเป็นว่าบางปลาม้า นี่ไงจบแล้ว
เกี่ยว หนึ่งมุกที่ขอไว้
ใช่
คุณผู้ชมค่ะเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าที่มาที่ไปนะคะของ
<laughs>
บางปลาม้าของเรามันเป็นยังไงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะไปดูกันค่ะ
ใช่ปลาม้า
ปลาหนูเจอปลา
อยู่ไหน
มาหนูเจอปลา
และปลาม้าวัตถุดิบของเราในวันนี้ หลายคนคงยังงงกับหน้าตาที่ไม่คุ้นเคยของเจ้าสัตว์น้ำชนิดนี้ ขอสารภาพเลยว่า ผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะเห็นหน้าค่าตาเจ้าปลานี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ปลาม้าเป็นปลาพื้นเมืองของไทย พบได้ทั้งในน้ำจืดและน้ำกร่อย ส่วนแหล่งกำเนิดของปลาม้าเนี่ยพบบริเวณแม่น้ำท่าจีน จังหวัดสุพรรณบุรี แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่จังหวัดนนทบุรี จนถึงจังหวัดชัยนาทและแม่น้ำบางปะกง ฟังดูแล้วเนี่ยถึงแหล่งกำเนิดของเจ้าสัตว์น้ำชนิดนี้จะเยอะ แต่จำนวนประชากรในธรรมชาติกลับไม่ได้เยอะตาม ด้วยเหตุนี้เองครับ ทางจังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้ตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุพรรณบุรี ไว้เพื่อเพาะพันธุ์และอนุรักษ์สัตว์น้ำหายากอย่างปลาม้าซึ่งทำให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสุพรรณบุรีแห่งนี้ มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาม้าที่ดี และได้คุณภาพเพียงที่เดียวของประเทศไทย ในส่วนของรูปร่างลักษณะของเจ้าปลาม้านั้น คือฟันยื่นขายาวเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันม้าสี่ขาครับคุณผู้ชม ปลาม้าของเราจริงๆแล้ว มันมีลักษณะรูปร่างเรียวยาว หางยาว หัวเล็ก ด้านบนของหัวเว้าเล็กน้อย จะงอยปากสั้นทู่ลำตัวด้านบนมีสีเทา ส่วนด้านท้องเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน หลายคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าไอ้เจ้าตัวแบบนี้ทำไมดันชื่อปลาม้านั่นก็เพราะเจ้าปลาชนิดนี้มีกระเพาะขนาดใหญ่ที่สามารถพองลมทำให้เกิดเสียงได้ ส่วนสาเหตุที่มันร้องออกมานั้น ทางพี่วารุณีเขาแอบกระซิบมาว่าที่เจ้าพวกปลาม้าเหล่านี้ส่งเสียงร้องหาคู่ครับคุณผู้ชม จะว่าไปแล้วคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากมีคู่เนี่ยก็ลองมองหาเจ้าปลาม้ามาทานกันก็ได้ เพื่อจะได้สมหวังกันนะครับแม่อันนี้ต้องรวมผมไปด้วย
สงสารข้าบ้างนะแม่ยอดหญิง ดวงใจฝันใฝ่รัก
ป้าครับ อันนี้อะไรฮะ
นี่ สตรอเบอรี่สีแดง
อ๋อ
ที่มีแบบมะนาว
ได้เดี๋ยวชิมให้ดูก่อนเผื่อแบบ
เอ้ย นี่เห็นไหม
อืม
เป็นไงบ้าง
จี๊ดจ๊าด
จี๊ดจ๊าดมาก
เป็นไงสดชื่นไหม
เออ
อืม
เฮ้ยรู้สึกแบบเหมือนอาบน้ำตอนเช้ามาเลยอะ
ดูสดชื่นนะฮะ
เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้
ฮะ
เลยอะ
เออ
เฮ้ยวะเลอะ
ฮะ
โอ้ยเอามาเลยหลักเลย
ป้าครับเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยเลอะ
20ใช่ไหมครับ
เออ
ได้
ของเขา
เดี๋ยว ฮะ
ของเขา
นี่ครับป้า
คุณผู้ชม ดูสิ ไม่กินแล้วก็ได้คุณผู้ชมค่ะถ้าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะปล่อยให้นาวกินไปเลยไม่สนใจแล้วเราไปทำความรู้จักนะคะกับพ่อขันกันดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวของที่ไหนไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาเป็นใครกันค่ะ
ใช่ ไปกันเลยฮะ
กินด้วย
สำหรับทีมแม่ครัวของเราในวันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากทั้งพี่ๆและแม่ๆเริ่มกันที่ทีมแม่บ้านชุมชนตลาดเก้าห้องแม่เล็กและแม่เสาเจ้าของเมนูเผ็ดร้อนอย่างปลาม้าผัดชาหรือตั้งชื่อให้เก๋ไก่ว่าปลาม้าเริงร่าสมุนไพรมาลองท้าชนอยากรู้ว่าแม่ๆเขาจะพร้อมขนาดไหนตามไปฟังกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ แม่เสาค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เล็กค่ะ
มาจากชุมชนตลาดเก้าห้องตำบลบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ตื่นเช้ามาก็ หุงข้าวทำกับข้าวแล้วก็ รับเย็บปะเสื้อผ้าค่ะ
ปลาม้าผัดชาชุมชนตลาดเก้าห้องค่ะ
แข่งกับ
มาแข่งกับปลาม้าพริกไทยดำผัดชาสู้พริกไทยดำได้อยู่แล้วค่ะ
ผัดฉ่าสู้กับพริกไทยดำได้อยู่แล้วค่ะชุมชนตลาดเก้าห้องสู้สู้
ชุมชนตลาดเก้าห้องสู้สู้
ในเมื่ออีกทีมเนี่ยเขาท้าชนด้วยเมนูผัดชาทีมแม่บ้านเทศบาลบางปลาม้าก็ไม่น้อยหน้าขนเมนูปลาม้าผัดพริกไทยดำมาร่วมเข้าประลองซึ่งแม่ๆเขาจะสู้ขนาดไหนก็ต้องให้แม่ดวงและแม่โสภาเขามา confirm กันเลย
สวัสดีค่ะแม่บ้านดวงใจค่ะมาจากเทศบาลตำบลบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่บ้านโสภาค่ะ มาจากเทศบาลตำบลบางม้าเหมือนกันค่ะ
ค่ะวันนี้จะมาแข่งขันในนามของกลุ่มแม่บ้านเทศบาลตำบลบางปะมาค่ะค่ะปัจจุบันตื่นเช้ามาก็ทำงานบ้านตามปกตินะคะ
ดิฉันตื่นเช้ามาก็ ต้องไปทอดปาท่องโก๋ก่อนตอนตี 4ค่ะ พอ2 โมงเช้าก็กลับมาทำงานประจำที่เทศบาลตำบลบางม้าค่ะ
เราต้องสู้เขาได้ไหม
สู้ได้อยู่แล้ว
ได้นะ อ้าวเทศบาลปะมา
สู้สู้
โอ้โห เห็นลีลาของผู้เข้าแข่งขันหรือเปล่าคะ ดูแต่ละคนนี่แบบสุดยอดมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะมาแข่งขันมากๆเลย
ดูเด็ดดวงมากอะแต่ละคนนะ
เดี๋ยวๆๆๆคือทางไปมันทางเดียวกันหมดเลยเหรอเนี่ย
คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางนี้จะไปทางไหน
ทางนู้น
มันไม่รู้จะขึ้นหรือไปทางนี้ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะได้มาแข่งขันกันไง
ขึ้น ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะสองคนนะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปที่ลานประลองการแข่งขัน ซึ่งอยู่ใกล้แค่นี้เอง และไปชิมเมนูเด็ดนะคะ ที่ทำมาจากปลาม้ากันค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
รออะไรล่ะไปสิ
ไม่ไปจะขึ้น
อะไร